ฉันบริทา เชื่อเรวตา
ถึงแล้วครับถึงแล้ว มาชมกันต่อนะครับผม ตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เรามาถึง เซียงกงบุรีรัมย์กลการครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่มา ชุดนึงเลย
ฮะ
ชุดนึงเลยมั้ย
ซื้อชุดหนึ่งครับ
ซื้อตะคางนี่ ซื้อตะคางครับ
แยกทางขายบ่สัน
เดี๋ยวถามเฮียก่อนว่าไป เอาตะคาง
นี่ คือไป
อิหยัง
ลูกปืน
อยู่นี่มีใครบ่
มีหมดทุกอย่าง ไปแล้ว <laughs> นี่ครับเซียงกงบุรีรัมย์กลการ ถูกจริงบริการถูกใจ นี่ครับ สวัสดีครับเจ๊
เจ๊สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
โทรมาสอบถามเจ๊รับสาย
ฮัลโหลว่า
พอดีพาพี่
เอาตัวไหนเอ่ย
ส่งพัสดุ
แกมาซื้อไม่รู้แก
ละ
ตัวนี้
พี่อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็นั่นแหละครับชุดลูกปืนแหละเจ๊
โอเค
ฮะ
ค่าสติกเกอร์เบิร์ดไลน์ปันไหน
เป็นร้านที่
อาเสีย
ใหญ่นะครับผม
อ๋อ
จะแพน
ร้อยครับ
อยู่
เท่าไหร่เนี่ย
1,800
เยื้องๆกับ
พร้อมค่าออก
โรบินสันครับโรบินสันบุรีรัมย์ นี่มองไปยังเห็นอยู่เลยเห็นป้ายอยู่เลย
ขับรถผ่านโรบินสันทุกวัน
มีทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ไอ้นั้นด้วยเจ๊ไอ้โทรไปบอกทางรีสอร์ท
มีผู้ชาย
เดินดูก่อน อะไรเก่าเซียงกง ต้องที่นี่เลยครับ ร้านใหญ่มาก มาแล้วครับ
อันนี้ตรงสเปคแล้วใช่ไหม ตัวต่ำบางๆใช่ไหม
กำลังหาของอยู่ครับ
ใช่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 
ตัวที่เป็นอยู่ 6 BD นะ
นี่ครับกำลังสอบถามอยู่ครับผม
6 BD เฮ้ย 4BD 1
4
4BD 1 115
อ่ะ 115 CBD หนู
เอ้ยเรา เล่นแต่6สูบ6สูบเอ้ยรถแมคโคร4สูบ
<laughs> อ๋อตัวนี้เป็นแมคโครด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
วันนี้เสี่ยหนึ่งบอกจะเอาทุกอย่างเลย
โอ้ยยับคลัง
กระเป๋าเบาแล้วมั้งนี่ ฮะ
มาอยู่บุรีรัมย์จนจะพูดเขมรได้แล้วเนี่ย
กระเป๋าเบาหรือยัง
โอ้ยแทบจะไม่มีตังค์เหลือในบัญชีแล้วเนี่ย
บอก
เวลาเดินอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย ยับครับ
เสี่ยหนึ่งบอกแทบจะนับแล้ว
กระเป๋าเบาแล้วครับ
งานเข้าทีเดียวสองอันเลย
ก็รอจัดอะไรอยู่ครับผม รอของครับรอของตอนนี้กำลังเช็คของอยู่นะครับ
อาจารย์ไหมวัดแขนทั้งแขนตอนนี้ จากซ้ายเป็นขวา เส้นบนอ่ะ ไม่เทส ได้ก็ไม่ได้ โอ้ตอนนี้ไม่มีเก็บเลย
มีข่าวดีจากทางร้านบอกด้วยนะครับผมใบเสร็จอย่าทิ้งครับ แต่ว่าตอนนี้
ทั้งลูกมัน838เท่าไหร่นะ
เบาหวิวแล้ว
838แค่25 ร่องถ้ามีก็ถูกครบเลย ทั้งลูกนะ ก็
อ่า
5,000บวกไอ้ดอกจอกอีก7,000
ดอกจอกไม่ได้ใช้
ดอกจอกแท้เนี่ย7,000 ถ้าดอกจอกธรรมดาอยู่3,000กว่าบาท
อ่า อ่า คือดอกจอกนี้ยังใหม่อยู่
ยังไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค
ยังไม่เป็นไรครับ
เสื้อ5,000ก็มีถ้าเขาก็มีแค่นี้ก็มีลูกปืนสองข้าง
ใช่ไม่แค่นั้นแหละ
ลูกปืนสองข้าง แต่ถ้าของถอดต้องได้พรุ่งนี้
ยับ
จะเหลือไหมเนี่ย
อ๋อตอนนี้ ของถอดไม่มี
ครับ
หมด อ๋อ ตอนนี้ครับเกิดปัญหาแล้วครับ เชื่อดอกจอกตัวนี้ครับ ของถอดนี่ไม่มีแล้ว
นี่ตัวเดียวนี่บอกเฮีย
ของถอดก็คือของนอก
มีตัวเดียวใช่ไหม
ของเก่านอกแท้ครับคือเขาเรียกของถอด ตัวนี้จะเป็นของใหม่ครับ ของใหม่ซึ่ง
อ๋อมัน
ทำขึ้นใหม่
มีตัวอย่างมาอยู่ครับ
ในไทยนะครับผม แน่นอนล่ะราคาต่างกันลิบ
ไอ้มี
ตอนนี้เช็คของวุ่นเลยครับ <laughs>
เพราะว่าเรามีหลายสาขาเราก็เช็คให้หมดแล้ว
อ๋อ
ใช่
เผาคงเผาข้างครับ นี่เผาข้าง เพียบ อ้าวเสี่ยหนึ่งสนใจลูกใหม่แล้ว <laughs> สนใจลูกใหม่ไหม
ไม่
อันนี้เท่าไหร่
ตัวนี้841
841เฮ้ย เนี่ย
841
เฮ้ยจัดเลยจัดเลย จัดก็ไม่ได้อีก
ไม่เอาจะเอา838หรือไม่ก็939
จัดก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเราได้จานบายสีกับเดือยหมูดอกจอกเราก็ยังดูอยู่ดีอยู่แล้วอยู่ยงคงกระพันอยู่ ตัวนี้841ครับเฟือง
ครับ
คุยกันเรื่องเชื้อดอกจอกครับของใหม่ของเก่ามันดีต่างกันยังไงนี่เฮียมาการันตีเองเลยครับ
ครับครับ
ตอนนี้เฮียเขาไปอยู่สาขาไหนเจ๊
อยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
ใช่ค่ะ
โอเคใช่ไหม
ของเรามีทั้งหมด3สาขา มีสุรินทร์ประโคนชัยแล้วก็บุรีรัมย์
อ๋อสุรินทร์บุรีรัมย์ประโคนชัย
อ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาเดี๋ยวเสียงมาฟอกเอา สวมปอกเอากลับสวมปอกดีกว่า
เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะเราฉุกเฉินเนาะ เพราะว่าเสี่ยหนึ่งต้องเอาตัวนี้ไปพอกไว้อยู่เลยใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ฟอกหรอกถ้าฟอกเวลากึงมันจะ พูดง่ายๆเนี่ย
แต่เดี๋ยวนี้
กึงเอาศูนย์ดีกว่าแล้วก็ตีปอกสวม
แล้วแต่เสี่ยหนึ่งจะทำหมายถึงว่าก็ต้องใช้อยู่แล้ว ก็สรุปแล้วเอาตัวนี้ เอาตัวนี้แหละ
เพราะว่าถ้ามันไม่ดีอ่ะเหมือนกับว่าตอนแรกๆที่มีการนำเข้ามาเนี่ยแบบเหมือนกับว่าการทำ ถ้ามันไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไร
ก็เอาตัวนี้แหละเจ๊
แต่ถ้าเป็นของใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะต้องเขาควบคุมมาตรฐาน
แล้วก็จัดพวกลูกปืน
มันเคลมได้หมด ของเราก็มีรับประกัน
เจ๊ผมขอยืมเบอร์เนียหน่อยครับ
ยืมอะไรนะ
เบอร์เนีย
เรารับประกันอยู่แล้วจ้ะมีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนได้เลย
เป็นไง เป๊ะ
มองดูมันหลอกตาเมื่อกี้นะเหมือนตัวนี้เล็กกว่า
รับประกันเอาไปแล้วใส่ไม่ได้เอามาเปลี่ยนได้อยู่นี่ อ้าวก็ได้เชื้อดอกจอกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นลูกปืนบ่ ไหน
ลูกค้าล้างมือด้านนี้เลยค่ะ
ไหนถุงลูกปืนเราล่ะ
ถุงลูกปืน
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ยางขอเข้าบาว 4BD1
มาแล้วครับชุดลูกปืนครับ
ตอนเลย ตอน
เอาพูดไปตรงด้านหน้า
ทำการเทียบอะไร
สามคำ แกให้ทางนู้นให้หรือว่า
จะเป็น ซีลลูกยางฝาครอบวาล์วครับ
โอเค
ยังไง
ได้
เป๊ะ ได้ตอนนี้เราได้ของครบหรือยังเนี่ย
ครบแล้ว
มีเสื้อแล้วก็
เอาละได้ครบแล้วครับ ได้ของครบเดี๋ยวเรามารอดูกันครับ ว่ากระเป๋าจะแฟบ มากหรือแฟบน้อย
ไหนอ่ะ
จ่ายตังค์ครับนี่ ที่โอน
นี่เมื่อกี้มีนับนะ
เท่าไหร่นะเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ
5880เอาทุ่น
5,800 5,800ถ้วนเฮียใจดี
อ๋อ
อีโอ้โหรถที800กัน เดี๋ยวไอ้พวกนี้ต้อง
เป็นโอนใช่ไหม
ครับผม
จ้ะโอน5,800
5,880
5,800ถ้วน
จ้ะ
เออ
อ๋อเหลือ 5,800
เนี่ย เฮียแกให้5,800ถ้วน
ตีนมาแล้วเนาะ
มีบินนะคะ
เชียงกงบุรีรัมย์
จ้า
ถ่ายรูปส่งไลน์เดี๋ยวนี้
มีไลน์พี่ตีตะกี้นี้นะเรียบร้อย
คุยกันด้วยไลน์มันจะง่ายนิดนึง
add ไลน์ไว้ใช่ไหม
ก็นี่แหละคนซื้ออะไรผมนี่แหละนี่เสียตีนี่แหล้ว
เจ็บตีเนาะ
ตราบใดที่ยังอยู่บุรีรัมย์
เรียบร้อยค่ะ
ได้ได้ได้มีอะไร แล้วทนโทษแล้วมาจากไหนครับเนี่ย
ผมจะอุบลครับ
อยู่บน
นี่มาจากอำเภอพิบูลมังสาหารอุบล
พี่บูลมังสาหารเนาะ
ครับ
ทางพี่บูล
มีสาขาที่อุบลไหมเฮีย
อุบลมีญาติอยู่ทางศรีเกตทางกันทารักษ์ญาติของเฮีย
อ๋อ
ส่วนมากอุบลผมจะเข้า
เขาก็จะมีทาง
ลุงวลินกับ นิวเชียงกง
อยู่เชียงกงใช่
ส่วนมากเข้านิวแหละอะไรถูกกว่า
เครือข่ายร้านอะไรของเซียงกงนะครับ
แล้วบางที
เฮียเขารู้จักแต่เราไม่รู้จักหรอก
มัน ต่อได้ไง
เรามีคนหน้าที่ซื้ออย่างเดียว
อย่างเพลาข้างเนี่ย 4,500 เอากับแกเนี่ยทุกตลอด
อันนี้เบื้องต้นก็แจ้งราคาพิเศษสำหรับพี่ตีไปแล้วค่ะ
ราคาพิเศษ
อันนี้ขอ ถุงหน่อยไป
ทำการตีตาครับ ทำการตีตาก่อน โดยพี่เสมียนคนสวยกับคนหล่อ
ไม่น้ำยากันไฟ
หลอดละ200 บาทกันไป
เวลาโดนน้ำมันเบนซินแล้วมันสีออกนี่จำได้ไหมเนี่ย
นะ
จำได้หรือเปล่า เวลาช่างไปล้างนะ โดนน้ำมันเบนซินออกมันหายหมดเลยนะอย่างของผม
หายคือเก่าครับ
เอาไปวันนั้นน่ะ โดนน้ำมันเบนซินหายหมดเลย
หายครับ
จำไม่ได้แต่ก็มีบิลให้ลูกค้าเอาบิลมายันค่ะ ถ้ามีปัญหา ก็ต้องเก็บบิลไว้ด้วย
อ๋อต้องเก็บบิลมายืนยัน
ต้องเก็บบิลไว้ด้วยส่วนหนึ่ง
อะไรนะครับ ตัวนั้น180เป็นอย่างเป็นกาวเทา
ไม่
เปลี่ยน
นี่มานี่แล้ว
ก็สรุปแล้วครับ
ไม่
กระเป๋าเบาไป
ขับฟุกลิฟต์มา
5,800 บาทนะครับผม 5,880 ลดไป 80 บาทเหลือ 5,800 แต่รอบนี้ได้ราคาพิเศษนะครับ ได้ราคาพิเศษก็คือคิดราคาพิเศษให้แล้ว เหลือเท่านี้นะครับ สรุปแล้วเชื้อดอกจอกนี้ของถอดเนี่ยหมด ก็ได้ของใหม่ไปครับ ได้ของใหม่ไป ส่วนในตัวเดิมเสียหนึ่งก็จะเอาไปทำการแก้ไขเอาไว้ นะครับ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่ ของยังดีอยู่ จะเสียแต่เฉพาะ วงลูกปืน เท่านั้นเองครับ ฝั่งนี้ก็ยัง
มาครบจบที่นี่ครับเซียงกงบุรีรัมย์กลการ
มาครบจบที่นี่
เลย
เบาหรือยังกระเป๋าเนี่ยเสียหนึ่ง กระเป๋าเบายัง
ยกเว้นอะไรเรือดำน้ำของ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดินด่วนสายล่องพิบูลนะครับ
FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่เบาค่ะเพราะว่าใช้การโอน
ราคา
ไอ้นั่นล่ะ ลูกปืนนั่นล่ะ
อ๋อกล่องเปล่า
อ๋อกล่องเปล่า อันนี้ของเราใช่ไหม
นี่แล้วก็มีหนึ่งจ็อบพ่วงขายเสื้อเผาท้าย F เหมือนกันกำลังจะยกขึ้น
โอ้
สวย
วันนี้ขายได้ดีเลย
อะไรนะ
เชือกเผา เท่าไหร่ล่ะเฮียตัวนี้
ตัวนี้ของผม turn ของเก่าเขานะ
อ๋อเอามา turn
คือเขาตังค์ไม่พอผมก็พยายามหาให้ก็ตกงานไป
เอา เป็นแบบว่าไม่ turn นะ
ปกติมันจะต้องรื้อตัวนี้ให้ รื้อตัวนี้ให้เนี่ยมันก็อยู่หมื่นกว่าบาทแล้ว
เฮ้ยชุดกระบอกเบรก FBR
โอ้โหอย่างแพง
เท่าไหร่
ถ้าเป็นของถอดนะหายากมันคน โดยมากเขาจะไม่แยกกัน มันจะบังคับขายไปทั้งแบบนี้ ของใหม่มีไม่เท่าไหร่
ถ้า เหรอ
ของใหม่มี ของใหม่มีถูก
นี่กี่หมื่นนี่
ตัวนี้ผม turn เขาก็อยู่หมื่นกว่าบาทเหมือนกัน
ถ้าสมมติไม่ turn นะเฮีย
ไม่ turn ต้องมีหมื่นกลางๆครับแล้วแต่ล็อตที่เราได้มาเนาะ
อ๋อหมื่นกลาง
นี่ไงถอด
แล้วก็มันเป็นอะไรอ่ะที่จะถูกจะแพงมันอยู่ที่เพลาข้าง
อ๋อนั่นตัว turn ที่เอากำลังยกลงนั่น
กำลังยกลง คือมันจะถูกจะแพงมันอยู่ที่เพลาข้างด้วยมันมีรุ่นเพลาข้างสั้นเพลาข้างยาว
อ๋อ
ถ้าเพลาข้างยาวมันก็จะแพง
ตัวนี้มาเท่าไหร่37
นี่36
36
36ก็พื้นๆถ้าเป็นรุ่น
ก็เท่ากันกับ
ถ้าเป็นพวกเด็กก้ามันจะเป็น
36เท่ากันของผมก็เหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวยกให้ลูกค้านิดนึงนะครับ เอาอะไรขึ้นรถเช็คดูด้วย
หมดแล้วบอก ไปก่อนเฮียสวัสดีครับเจ๊ไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมเลยครับผม
เอา
เซียงกงบุรีรัมย์กลการครับนี่เบอร์โทร
ได้ไปถ่ายอยู่ที่นู่นด้วยใช่ไหม
ที่ไหน
บ่อโครงการ
บอกโครงการ
ที่ ห้วยติดกับห้วยจระเข้มาก
ไปครับ
เห็นอยู่ตี๋เล็ก
โอ้ ป้าเรียนงานอยู่ไสสัน
อ่ะ
วิ่งงานอยู่ไหนนี่
อยู่ลำอยู่บุรีรัมย์เนี่ยลำคาเมนชัย
ตอนนี้นะอ๋อ อันนี้มันเป็นยังนี่
นะเสียเขาขาด
ไหนมันขาดตรงไหน
จักตรงไหนนะ
โอ้นี่เดนี่ แตกเลยครับหักเลย โอ้
สายแบก
สายแบกตัวจริงป่ะป๋า
สักอะไร
ไปก่อนป๋าสู้ๆฮะ
สักอะไรเด็ดไทยมาสักอะไรอ่ะ สักอะไรเด็ดไทยมา
ไม่รู้เหมือนกันเยอะมากช่วงนี้ <laughs> อ้าวเราจะจวดต่อแล้วครับผม ก็หมดไป 5,800 บาท
เร็วๆหิวข้าว
นะครับ เจอกันใหม่นะครับ ที่อู่ตอนประกอบแล้วกันครับสวัสดีครับ